ยินดีต้อนรับอยุธยายูไนเต็ดและลำปางเอฟซี
สวัสดีครับ นำทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ เกมการแข่งขันครับในแมตช์ที่ 25 ครับลำปาง FC ครับเปิดบ้านนะครับพบกับ อยุธยายูไนเต็ดครับ เจ้าบ้าน ดูรายชื่อฝั่งของเจ้าบ้าน เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับ ฝั่งของทีมเยือนครับได้
ครับคิมชูชานถึงครับ เอาบอลลงได้ ครอสมา โอ้โห
โอ้โห
นิดเดียวครับ พักด้วยหน้าอกนะครับ กะจะเอาเข้าเลยนะสำหรับลวนซานโตจังหวะนี้
โอ้ โอ้เป็นจังหวะที่ หมายเลข19ครับคิมจูชานครับมีความเร็วแล้วชิงจังหวะ ลอดมาแถว2ให้กับทางด้านของลวนซันโตครับโมงไกลนะหลุดออก กลางนิดเดียวมุสซาได้ดวลกับมีโชคคู่นี้ครับน่าจะเจอกันบ่อยครับ ยกมาแล้วอ่านเกมไม่ดีแต่แถว2กึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้โหแล้ว โอ้โห เอามี แง่ช่วยผู้สินครับ
ไลน์แมน
<laughs> ยกธงล้ำหน้า
ชูธงครับจังหวะนี้ไม่ใจหายใจคว่ำนะครับสำหรับแฟนบอลของลำปางเอฟซีนะครับเพราะว่าบอลมันเข้าไปตุ่มตาข่ายนะ
โอ้โห มาแล้วอ่านเกมไม่ดีแต่แถว 2 ชุลมุนชุลเกตรงนั้นครับ
ก็ถือว่าเป็นจังหวะขึ้นเกมที่
โอ้โห
ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้อยุธยายูไนเต็ดจะมาฝั่งซ้ายเป็นประจำแล้วครับ
โอ้ ครับยุทธพงศ์ กัปตันทีมเอาแล้วเสียแล้วครับความเร็วลวนซานโตสโอ้โหลวงไปแล้วลวนซานโตสให้ไปแถว2คิมจูชานคิมจูชานโอ้โห โจ โจไปเสียบอลจังหวะนี้ให้กับนี่ครับลวนซานโตสครับ กระชากมาก็นี่ครับยกไปแถว2ครับเห็นของคิมจูชานครับมีพื้นที่ โอ้จับทีเดียวแล้วก็กดซ้ายหนีมือสามตูครับหมดสิทธิ์ครับ สามตูอย่างนี่ครับ เสียหลักเลื่อนลงไปครับไปขวา นี่ลงมาใหม่ครับณัฐวุฒิให้ต่อมานรากรยังผ่านได้ไหมแม่ตามมาบล็อกได้ดีครับสีเกตปาพุเต้ครับโอ้โห นรเศรษฐ์หลักทองวางมาตรงนี้ครับขิมจูชานล็อกตัดเข้าในแล้วขวาเลยครับโอ้โห
โอ้โห ใจคอจะปั่นให้มันเข้าเสาสองแล้วครับ
ขวาโค้งๆครับโอ้คิมจูสดาวุฒิหูมาตรงกลางครับให้มาตรงนี้ครับ ให้ช่องนี้ทันไหมแล้วนรากรโอ้โห
โอ้โหเอาจนได้นะครับสำหรับทางด้านอยุธยายูไนเต็ด
ตามตีเสมอได้สำเร็จครับอ่ะ
ครับ บอลจะกลับมาเหมือนเดิมในเหมือนตอนสตาร์ทเกมนะครับ
มาอีกแล้วครับนรากรลากจี้ไปเองแหวกมาตรงนี้โอ้ ดึงผู้เล่น
มีความมั่นใจนะครับสำหรับหมายเลข21นารากรแก่งกระโทกครับ
โอ้จะแหวก2ด่าน3ด่านให้แล้วครับล้วนแล้วให้ช่องนี้มีพื้นที่แล้วก็ลึกไปครับโอ้ย
มาที่นรเศรษฐ์ ครอสมาตรงนี้
โอ้โหภูวดลแล้วยังไงต่อ ไม่ได้ครับ โอ้สินช่วยผู้ตัดสินนี่ยกธงไปแล้วครับ
ชี้มาตรงนี้แหละครับแต่ว่าก็ได้เฮเล็กๆ
โอ้โห เลยครับเปิดซ้ายมาโอ้ย ได้อยู่ชาตรีรัตนวงศ์ชาตรีกดซ้ายโอ้ย
เอาลงไปต่อครับเอาหมายเลข93 ครับชูคิด
รัตนวงศ์ครับ โอ้โห อ่ะขยับเปลี่ยนตัวแล้วครับ
วันคำเป่าลงไปแทนครับ
เจ้าซาเลสครับออกไปครับแล้วส่งหมายเลข93ครับ
เอาหมาย
โอ้โหแล้ว หวดวืดไปครับ ของจุงเมียงโอมาตามโมไว้ดีครับชัดชนตัวนี้แล้วซ้ายเลยครับโอ้โห ชนเสา มา ผู้เล่นหมายเลข3กฤษณพลครับเวลาในสนามเนี่ยหมดไปแล้วนะครับทดเจ็บครบแล้ว ตรงนี้ลัว โก้โก้โก้ ลวนซานโตสครับ นาทีสุดท้ายครับ โอ้ช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายนะ โอ้โหเอาจนได้ครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับคุณผู้ชมวิทยาครับ เปลี่ยนมาตรงนี้ครับชนลชาติแม่ โอ้โหผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ
บ้านลำปางเอฟซีครับ สวยในนาทีที่
ก็เป็นลำปาง FC ครับได้ประตูในนาทีสุดท้าย
ไทยครับ 2-1
ช่วงทดเจ็บนะครับ 90+4 ครับ ประชูชัยจากหลวนสันโตสครับได้ประตู
90+4 ครับ รวม
ขึ้นนำครับจากผู้เล่น
สารโต๊ะครับที่ทำประตูชัย
หมายเลข19ครับคิมจูชานครับแล้ว
ก็ฟุตบอลจบแล้วครับ
โดนประตูตีเสมอครับในนาทีที่ 60 ครับ
สำหรับแมตช์นี้ครับลำปาง FC ครับ
โดยนารากร
เอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปที่ 2-1 ครับ
แล้ว นี่ครับ นาทีบาปครับโอ้โห นาทีบาปของจริงนะ